พยากรณ์อากาศประจำวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงเช้าค่ะ บริเวณภาคอีสานตอนล่างตั้งแต่ตอนเช้าวันนี้ ถึงตอนเช้าวันพรุ่งนี้ มีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง รวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพ ส่วนเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรเนื่องจากสภาพอากาศ โดยสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติม จากสื่อสังคมออนไลน์สถานีวิทยุกระจายเสียง แอปพลิเคชันและเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน